สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้ค่ะลูกค้า หนึ่งคันค่ะ เป็นรุ่น Yanmar EF 393T คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวน LCS ค่ะ ผานสวยค่ะลูกค้าคัดทานแน่นๆเลยค่ะ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะคะ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ค่ะ ยางหลังสวยมาก แล้วก็ยางหน้านี้ประมาณ 80% ค่ะ ยางหลังประมาณ 90% ค่ะลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ใช้งานมาแล้ว 2,100 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะลูกค้า 2,100 ชั่วโมง ทางร้าน เก็บสีให้ใหม่ค่ะ คันนี้เก็บสีซุ้มล้อ ฝากระโปรงคานล่างกับข้างไม้ดันค่ะ เก็บสีไปทั้งคันค่ะลูกค้า เก็บสีเกือบทั้งคันเลย เก็บให้ลูกค้าใหม่ๆเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมท่อลั่นค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 275,000 บาทค่ะ 275,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ใช้งานน้อยค่ะ ใช้งานแค่ 2,100 ชั่วโมง เป็นไมล์ดิจิตอลค่ะ เนี่ย 2,100 ชั่วโมงค่ะคันนี้ เป็นเกียร์คลัตช์ที่พวงมาลัยค่ะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลย คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้า เก็บงานให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน LCS ค่ะ ผานพวนสวยๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจ Yanmar 39 แรงม้าค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ใช้งานได้อีกนานๆเลยค่ะลูกค้า หลังคาก็สวยค่ะ ไม่มีผุไม่มีแตกค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้ แม่ค้าเปิดราคาขายแค่ 275,000 บาทค่ะ ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะลูกค้า ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรก ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ สามารถสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาท ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางได้ค่ะลูกค้า จ่ายกับสไลด์ปลายทางได้เลย ทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะ ไม่มีผ่อนไฟแนนซ์นอกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ทางร้านก็มีรถ Yanmar 392 คันค่ะลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ 275,000 บาทค่ะ แล้วก็ มีรถปี 57 ค่ะ ปลายปี 57 คันนั้นปลายปี 57 ค่ะ คันนี้ขายราคา 285,000 บาทค่ะลูกค้า 285,000 บาท คันนี้แม่ค้าจะเปลี่ยนยางหน้าเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่ค่ะ ยางหน้าเปอร์เซ็นต์ประมาณ 80% เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้จะปีใหม่กว่าคันนั้นค่ะ คันนี้จะปีปลายปี 57 ค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาท ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวน L ผานพวน CMT ค่ะ คันนี้ได้ผานพวน CMT ค่ะ ทางร้านมี Yanmar 39 แรง 2 คันค่ะลูกค้า ลูกค้าชอบคันไหนก็มาเลือกมา test รถได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 2,700 ชั่วโมงค่ะลูกค้า 2,700 ชั่วโมงค่ะ ปี 557 คันนี้ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถ Yanmar 39 เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าชอบคันไหนก็ add ไลน์แม่ค้าหรือว่าโทรสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นก็ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ